ถามสันติไม่ค่อยมีคนรู้จักอะถ้าแต่รู้จักเยอะ
อ๋อ
แต่ฟาง
นี่วันนี้เอาอะไรให้มันกินครับเนี่ย
กระถินกับไอ้หญ้าจ้ะ
อ๋อ
ฉันตัดหญ้าในนาให้กิน
ตัดหญ้าในนา
กับกระถินไปตัดกระถิน โอ้เขาก็โทรตามเยอะ ไง เดี๋ยวก็มา
พี่หวานก็ไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
เริ่มจะเป็น โอ้โห เริ่มสวยแล้วเนี่ย
หูทำไมหูเป็นงั้นอ่ะ
พี่เขาก็เลี้ยงใหม่นะครับผมเนาะ
ไม่มันสายพันธุ์อะไรหู
ตอนมาใหม่ๆได้มาดูปะล่ะ
พี่แล้วกี่เดือนแล้วนะที่เราเลี้ยงมาเนี่ยพี่
เอ้มันวางแต่เดือนกุมภานะ
กุมภานะ
เอ้ยไอ้นั้นของแกละ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนา
อะไรแน่เอามาใส่เปล่ามาแล้ว
สี่เดือนแล้ว
เลี้ยงมาสามสี่เดือนนะพี่เนาะ
สี่เดือน
สี่เดือนแล้วนะ
คงได้แล้วมั้งเนาะ
สี่เดือน
ครับ อืม
เพราะว่าไอ้นั้นนะตั้งแต่เดือนกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภา
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้ว
นั่นเนี่ย
โอ้โห
ตอนแรกมานะผมแล้วก็นั่นมากเลย
เนาะ
แต่ตัวนี้สวยแล้วเนี่ย
เห็นแต่ซี่โครง
ครับ โอ้จัดว่าสวยเลยนะพี่ มันเริ่มสวยแล้วนะ
เนี่ย สวยแล้วตอนเนี้ยเขามีแต่เขาแวะมาเขามาชมกันแล้วว่าสวยแล้วจะ
นะ ไอ้แกะที่เราเห็นน่ะท้อง ท้องด้วยใช่ไหม
มีท้อง
อืม
ที่ท้องก็ท้องที่ไม่ท้องก็มี
ครับ
ทำไมหูมันแค่นั้นมันพันอะไร
จะนั่นลูกมันน่ะ
มันมีพันธุ์หูเล็กหูใหญ่ด้วยแกะตัวนี้เรียกหูเลยตัวขาวหูนิดเดียวนะพี่เนาะ
เออเนี่ยเนี่ย
นั่นมันไอ้เนี่ยเนี่ยแพงอันเนี้ย
แพงเหรอโอ
แกะอันเนี้ยแพงกว่าเขาหูหิน
้ หูหินซันต้าซันต้า
เอ๊ะมัน อันเนี้ยเซนต้าเนี่ย
หูหินหินเนี่ย
นั่นเนี่ย จะราคาแพงกว่าขนยาว
โอ้มันขนซี่ขนสั้นๆนี่นะพี่นะ
จะมันจะไม่มีขนเลย
อืม อืม ถ้าขนสั้นอย่างนั้นจะแพงกว่า
จะ
ถ้าขนยาวจะถูกกว่าถ้าตัวเท่ากัน
จะจะ
แล้วอะไรมันออกลูกให้เห็นบ้างหรือยังตั้งแต่เลี้ยงมันเนี่ย
เห็นก็เนี่ยลูกมันนะตัวดำๆมันอะ
แกะหรือแพะครับ
แกะเห็นน่ะ
นี่เลี้ยงรวมกันเลยเนาะ
จะ แกะมันจะเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ง่ายกว่าแพะเพราะแพะมันเชี่ยวกว่าแกะมัน
อืม ลูกที่มาออกที่นี่คือไอ้ตัวดำที่นอนพูนปุยนะ
น่ะสามตัวน่ะไอหมีแล้วก็ไอปุยฝ้ายและสำลีสามตัวน่ะ
อ๋อ แล้วมันทำคลอดดูแลไงพี่แกะ
ก็เหมือนกันนะจะเหมือนกับแพะนะจะ
ปล่อยธรรมชาติเลยเหรอ
จะปล่อยกัน
โอ
ธรรม้ชาติมันก็จะคลอดเองบางทีอ่ะ
แฝดไหม
มันมีแฝดก็มีไม่แฝดก็มี
อืม แล้วที่ออกนี้มันแฝดไหมพี่เห็น
อันอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะแฝดหรือเปล่าก็มันท้องอยู่
ครับ แต่ที่ออกไม่แฝดใช่ไหมครับ
จะ จะไม่ได้แฝด
โอ้
ถ้าพันธุ์มันแฝดมันก็แฝดนะ ที่แต่เลี้ยงนะแฝดอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
อุ้ยตัวนี้ท้องใหญ่
แต่นี่ดูเหมือน
ท้อง
นี่นี่ท้องเบ้อเลย
มันจะชนกันไหมชนมันอยู่ใครอยู่มันเลยนะ
มันก็ไม่ฟิตไม่อะไรกันแล้ว
นี่นี่ตัวนี้แพะก็ท้องเนี่ย
จะท้อง
ตัวท้องใหญ่มากเลย
อืม
เนาะ ฮะ ฉันเป็นแค่ผู้ไอ้นะ
โอ้
รับจ้าง
แล้วไอ้ตัวตัวอย่างอื่นล่ะพี่ อะไรให้มันกินมากกระถินแล้วก็
ก็เรามันก็กินหญ้าก็ธรรมดาแล้วก็ฉันไม่ค่อยได้ให้กินอะไรมากมายนะอาหารก็มีเจือมั่งเป็นบางครั้ง
อืม แล้วไปเลี้ยงไรทุ่งไหมไม่ไปเลยหรือยังไง
ฉันก็เลี้ยงเนี่ย
อ๋
ไรทุ่งกำนี้เนี่ยในทุ่งนานี่เนี่ย
อ ตามทุ่งนาเรานี่เนาะ
จะ
ปล่อยกี่โมงครับพี่
ฉันปล่อยเย็นสี่โมงเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าฉันตัดหญ้าให้กิน
ตัดหญ้ามาให้กิน
จะ
ครับ
ตอนเช้าตัดหญ้าก่อนแล้วก็ไปตัดกระถิน
เนี่ย โอ้
เราก็ปล่อยช้าได้
ปล่อยช้าได้คือให้กินที่โรงเรือนให้อิ่มก่อน
จะ จะ
ตัวเล็กตัวน้อยที่นี่เลี้ยงแบบผสมสีทั่วไปนะครับผมนะ
จะก็เขาเอามาให้อย่างเงี้ยตอนที่ซื้อมานะ
โอ้ตอนที่ซื้อซื้อมาอย่างนี้ก็เลย
เขาเอามาให้อย่างนี้เนี่ย
ยังมันมันเลี้ยงง่ายไปทุกตัวนะพี่อย่างนี้ดูแลง่ายไม่ต้องมีป่วยมีอะไรไหมตั้งแต่เลี้ยงมา
มันก็มีมั่งนะเป็นหวัด
เป็นหวัด
เราก็ยาให้กินฉีดมันมันยาฉีด
ยาอะไรพี่ โอ้ต้องฉีดใช่ไหม
จะฉีด
โรงเป็นที่โรงเรือนโล่งกว่าไม่รู้โรงเรือนโล่งมาก
แต่มันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะที่เลี้ยงมาเนี่ย
ครับ ก็เป็นหวัดถือว่าปกตินะครับเนาะ
มันก็มีมั่งเป็นหวัดเป็นบางครั้ง
อืมแล้วเวลาขังเนี่ยขังรวมไหมครับทั้งแกะทั้งแพะไหม
รวมจะ
แกะแกะก็ขึ้นข้างบนเหมือนกันเหรอ
จะ
อ๋อ
รวมกันมันก็นอนด้วยกันนะแต่แต่มันแยกมันจะนอนเวลานั้นมันก็กลุ่มใครกลุ่มมันแพะก็นอนแพะ
คนละโซนไป
นั่นเนี่ยคนละโซนเพราะมันกว้างไง
โอ้ผมคิดว่ามันจะ ตีกันไล่กันขวิดกันไม่มีนะ
ไม่มีจะไม่มี
กี่ตัวแล้วจะเห็นทั้งหมดตอนนี้มันเยอะเหลือเกินเนี่ย
ห้าสิบกว่าจะ
ห้าสิบกว่า
ตอนที่เอามามันก็นั่นมันมาออกลูกมั่งอะไรมั่ง
อืมมีออกลูกมาแล้วแพะมีออกลูกมั้งเนี่ยพี่
มีแล้วจะนู่นน่ะ
โอ้ตัวที่นอนอยู่ข้างถังนะ
ออกโน่นแล้วก็ตัวเล็กโน่นตรงไหน
อืมก็มีออกมาบ้างแล้วและนี่สาวๆนี่ท้องหรือยังนะ
ท้องหมดแล้วจะ
ท้องหมดแล้วทุกตัวเลย
จะเริ่มท้องแล้ว
อ๋อ และพ่อพันธุ์ล่ะครับ
พ่อพันธุ์มันนอนอยู่นู่นนะ
ไปขออนุญาตเข้าไปชมข้างในได้ไหมพี่ไป
ได้
ไปไปพี่ไป
ทางเข้าตรง
ไปรองเท้าไป
วันนี้เราพาพี่น้องเกษตรกรมาชมที่ ฟาร์มแพะของพี่สมคิดนะครับผมนะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่งในเขตอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะหรือพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมนะอยากจะโทร
มีจ้ะ ถ้าเกิดเรา
เข้ามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะกับน้าหน่อยทางช่องตามไปเบิ่ง
เลี้ยงมันเราก็ ผูกพันนะ
ธรรมดา
ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์
จริงถ้าเลี้ยงนะผูกพัน
แปดสองเก้าหกนะครับผมนะติดต่อสอบถามพูดคุยกันมาได้เลยนะครับผมนะไปพี่ขออนุญาตเข้าไปชมไปเป็นแนวทาง
เอาเข้าไป
เนี่ย
สำหรับพี่น้อง
เข้าไปเลย
ข้ามเข้าไปเลยเดี๋ยวฉันมัดนั่น
เกษตรกร โอ้ขออนุญาตนะครับพี่นะ
พอเดี๋ยวต้องมัด
นี่ไปชมข้างในก่อนโอ
แล้วพี่เข้าไปแต่เนี่ยไม่เข้าอ่ะ
้
ขี้เกียจเข้า
นี่ ผสมสีทั่วไปนะครับผมนะเลี้ยงง่ายมาก
ดูว่ามัน มาก
ก็ยังไม่นั่นนะเรายังไม่อยู่ตัว
พี่สมคิดก็เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง
ดีแล้วดีแล้ว
เราก็เพิ่งเริ่ม
มันโล่งดีเหลือเกินนะครับโล่งดีนะพี่เนาะลมโกกสบายสบาย
ลมมันโกรก
เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มไง
เลย อืม
ถ้าเกิดเรา
ไม่ร้อนด้วยเนี่ย
อยู่ตัวเราก็ค่อยชั่วนี้ช่วงนี้
ได้ขายไปมั่งหรือยังพี่หรือยังไม่ขายเลยตอนนี้ยังเลยเนาะ
ยังก็ยัง
โอ้กี่เดือนแล้วนะน่ะกินนมมานะ
เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน นี่ตอนนี้มาเกิดที่นี่ตัวเนี้ย ยังกินนมอยู่เลยอ่ะ
ตัวมันเลอะเถอะ
ก็มันเกิดที่เนี่ยเดือนมีนาเนี่ย
ตัวผู้ตัวเมียครับพี่ที่
มีตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ในตัวเมีย
แฝดไหมหรือไม่แฝด
ไม่แฝดอ่ะ
โอ้
อันนี้ก็ลูกนี่เนี่ย
ออกตัวละรอบ
นี่ก็ลูกตัวนี้
ดำนี้ลูกตัวนี้
จะเนี่ย
สามเดือนหรือยังครับเนี่ย
ยังมีนาเมษาพฤษภายังไม่ถึงเลย
ยังเลยนะ โอ้โหตัวใหญ่มาก
เพราะว่ามันเกิดปลายเดือนมีนาเนี่ย
อืม
ก็เลยยังไม่ถึง
ขนาดมือใหม่เลี้ยงยังออกมาแบบ ออกมันออกเองสบายๆเลยเหรอพี่
ออกเองจ้ะ
โอ้ย
เพราะว่ามันนอนออกเนี่ยข้ามก็ไผ่เนี่ย
ออกนอนออกเลย
จะ
แล้วต้องฉีดยาอะไรทำอะไรมันไหม
เวลามันออกแล้วเราก็ฉีดยาแก้ไข้ให้มัน
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นไข้เวลานั่นน่ะ
อืมออกลูกเขาฉีดยาแก้ไข้ให้
จะ
นี่
ฉันก็ฉีดแต่ยาแก้ไข้อย่างเดียวฉันก็ไม่ได้ฉีดอย่างอื่นเลย
เลี้ยง เลี้ยงรวมกันหมดเลยสำหรับพี่สมคิดนะครับผมเนาะ
เนี่ยตัวนี้ตัวผู้ตัวหนึ่ง
ไม่ โอ้
แล้วก็นี่
เอาทำไมทำไมใช้พ่อพันธุ์เยอะจังอะพี่
นี่พ่อพันธุ์ ฉันใช้ตัวเดียว แต่มันน่าตอนแรกตอนแรกมันมามันทับไม่ได้มันตัวเล็กมาก
อ๋อตอนนี้ตัวนี้ทับอยู่เหรอ
นี่ก็นี่เอามาจะ
อ่ะแล้ว
แต่ตัวนู้นก็ทับได้แหละเพราะว่ามัน
อ๋อ
เริ่มใหญ่แล้ว เนี่ยเขาทีแรกกับตัวขนาดนี้เนี่ยมีแต่ซี่โครง
ตัวขนาดเนี้ย โอ้นี่นะ
เนี่ยพอ
นี่อ้วนปึ๊กแล้วอะ
จะ
ใช้ตัวผู้สองตัวเลยพ่อพันธุ์สองตัวเลย
จะ อ๋อก็เราก็เอาไว้โคไว้ไง
อืมเลี้ยงต้อยกันไว้ก่อนพูดง่ายๆนะ
เพื่อนั่น จะจะ
นี่อ้วนปึก
นั่นแหละ
อ้วนนะพี่เนาะ
มันก็เริ่มใหญ่แล้วนะแต่แต่ก็นั่นนะถ้าเป็นตอนเย็นๆก็ดูมันจะล่ำกว่านี้เพราะว่านี่มันก็เพิ่งกินอาหารมัน
ครับ
ได้หน่อยเดียว
อืม โอ้โหโรงเรือนโล่งมากอย่างนี้นะมั้งกลางคืนลมพัดเย็นสบายพี่เนี่ยมียุงไหมพี่
แต่มันก็กินวันเนี่ย จะ มันก็มีมั่งอะนะ
เหรอ
ก็จุดยากันยุงมั่งบางครั้ง
โอ้โห ห้าสิบตัวเนี่ยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะเห็นเป็นร้อย
ก็สิ้นปี
สิ้นปีนะ
ใกล้ๆสิ้นปีนี้เนี่ย
น่าจะเป็นร้อยเนี่ยถ้าไม่ขายดูแล้วเนี่ย
ก็มันก็
ออกลูกไวมาก
ร่วมนั่นเนี่ย
แพะมีแฝดไหมพี่ออกแฝดไหม ตั้งแต่เลี้ยงมา
แฝดแฝดสองแฝดสามแฝดสองก็มี
แฝด อ๋อ
ยันแฝดสาม
ยันแฝดสาม
จะแฝดสองสาม
นี่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านว่าแกะมันโตไวไหมตัวนี้ยังไม่ถึงสามเดือนนะครับผมเนาะยังกินนมแม่เลยตัวเบลเลอร์เลย
แกะก็โตไวนะ
โตไวมากแต่ออกลูกเดียว
ออกเดือนมีนาปลายเดือนมีนา
ปลายเดือนมีนาเมนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่ก็กลางเดือนนี่ก็กลางเดือนมีนา
จะสามเดือน นี่ อืม โอ้ตัวโตมากตัวจะเท่าแม่แล้วอ่ะ
นั่นแหละ
ตัวผู้ของของแกะไม่มีใช่ไหมครับที่เนี่ยไม่มีพ่อพันธุ์
ยังไม่ได้เอามา
ยังไม่ได้เอามา
มันขายไปแล้วตัวนั้นอะพ่อมันอะ
อืม ทีนี้เราจะเก็บลูกไว้ทำพ่อพันธุ์เองไหมพี่
ไม่อะ เดี๋ยวเราก็หามาพ่อพันธุ์
อ๋อ ต้องหาตัวใหม่มา
จะ
อืม
ก็ว่าจะไปเอามาแต่ยังไม่ได้ไปเอา
ครับ
จะ
จัดว่าสวยเลยจัดว่าสวยเลยลงตัวมาก แล้วมันแรงนะพี่เนาะมันจะทำนาได้ไหมตอนเนี้ย
ยังไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้ก็เลี้ยงเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไปก่อน
อืม จะ
ถึงถึงทำนาได้ก็เลี้ยงได้
เลี้ยงได้
เนี่ยมันโล่งๆอย่างนี้อย่างที่พี่น้องที่ชมทางบ้านเห็นตอนนี้แหละพี่เวลาฝนตกนี่มันสาดไหมมีฝนเปียกไหม
มันก็สาดแต่มันก็ไม่เปียกเพราะเราใช้ผ้าบังไง
อ๋อ
ผ้าบังไว้ผ้าไอ้ยางเนี่ยเราบัง
สีฟ้านะ
จะเราก็มานั่นส่วนเวลาเราขุนอาหารมันเราก็ผสมอาหารหน่อยมันก็เราก็ใส่ในรางนี่ให้มันกิน
อืมอาหารมีอะไรมั่งพี่จำพวกแบบไหน
ก็ฉันก็นั่นนะโม่กระถินแล้วก็เอาอาหารใส่แล้วก็ ใส่ในเนี้ยแล้วก็ให้มันกิน มันก็อาหารเจือหน่อยๆจะ
อ๋อ อืม มีมีอาหารเม็ดผสมด้วยหน่อยๆ
จะ
ทุกวันเช้าเย็นเลยเหรอหรือ
เฮ้เวลาเดียวจะ
เวลาเดียว เวลาเดียวเลย
จะแต่ฉันก็ไม่ได้ขุนทุกวันแล้วเพราะว่าเวลานั้นก็ให้มั่งไม่ได้ให้มั่ง
ครับ
แต่ส่วนมากจะเป็นหญ้ากับกระถิน
อ๋อ
กระถินอย่างเงี้ยตัดมาแล้วก็มา
กฐินตัดมาตามธรรมชาตินี่นะ
จะ
นั่นแหละไอ้ผ้ามุ้งเขียวเนี่ยเอาไว้ทำอะไรพี่ผมเห็นเอาเอารองอะไรไว้
ฉัน หญ้าเวลาฉันตัดหญ้ามาแล้วฉันก็แบบฉันไม่มีตังค์กับเขาอะถ้ามีตังค์เราก็ทำเป็นตะกร้าหญ้าหรือว่าทำเป็นอ่าง
อ๋อตัวนี้แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน
จะเพราะว่า
มันก็ใช้ได้ดีไหมพี่
ดีเพราะว่ามันก็จะได้กินเวลานั่นนะเวลาถ้าเกิดเราวางกระดินอย่างเงี้ยมันก็จะเหยียบหมด
อ๋อ เออ
ถ้าเราเอาใส่ในนี้ เราก็ เรายังไม่มีตังค์ใช่ไหมล่ะ
อ่ามันแก้แก้ไขได้
เราก็เอาผ้าเขียวเนี่ยนั่น